แล้วก็สวัสดีชาว YouTube ทุกคนนะครับ วันนี้ก็ เรามาติดตามภารกิจสูบจิ๋ววันที่2นะครับนี่ ครับวิ่งที่2เลยนี่ สูบมาถึงนี้แล้วครับนี่ดูดันมาตั้งแต่เมื่อวานครับดัน น้ำขึ้นมา ไหลแรงมากเลยครับ โอ้ไหลแรงมากเลยครับ น่าซื้อน่าซื้อ จะบอกคนที่ถามมานะครับคอมเมนต์ถามมานะครับอยากจะบอกว่าน้ำมัน5ลิตรได้5ชั่วโมงใช่ไหมวะ น้ำมัน5ลิตรได้5ชั่วโมง4ลิตรนี่แหละ5ชั่วโมงมันก็ตกไปชั่วโมงละลิตรเลยครับ จนมาใครข้อสงสัยนะครับนี่ บิงแรกนะครับดันน้ำมานี่บิงที่2นี่วันใหม่ ตอนนี้เรามาดูครับว่าพระกำลังขนาดไหนเราจะได้สั่งซื้อเหมือนกันนะครับ อยากรู้ก็ต้องมาติดตามเราก่อนเราจะซื้อมามั่วๆก็ไม่ได้ครับเพราะเราไม่ค่อยรู้เรื่องพวกสูบแบบนี้เราชอบสูบแบบ ใหญ่ๆ คุณภาพดีมาก วันนี้สบายๆครับสูบใหญ่อยู่แล้วครับนี่ วันนี้สูบเล็ก เจ้าของบอกว่าสูบเล็กให้มันได้น้ำไม่เยอะก่อนนะครับเราไปเปิดสูบใหญ่อยู่โน่นมา แต่ก็สงสัยนะครับก็ตกไปชั่วโมงละลิตรแหละครับ ก็จะชั่วโมงละลิตรเลย แต่ชั่วโมงละลิตรมันอยู่ที่สภาพของน้ำมันดึงน้ำสูงน้ำต่ำนะถ้าน้ำมันสูงหน่อย อาจจะหนักเครื่องนิดนึงครับน้ำมันสูง นี่ดูน้ำต่ำๆข้างคันนา บรรยากาศรอบๆตอนนี้ของเราจะดันขึ้นไปโน่นครับ ดันขึ้นไปวิ่งที่2ครับ นี่น้ำไม่สูบต่อมาจาก สูบซิ่งใหญ่อยู่โน่นครับหน้า8ครับหน้า8ส่งมาหาหน้า5วันนี้น่าจะจบแล้วครับวันนี้ สูบใหญ่ก็เป็นวันที่3ครับสูบใหญ่ครับโน่นอยู่โน่น ที่เป็นขาวๆ วันนี้วันที่2ครับ นี่ครับคนมีติดบ้านไหมครับแรงๆนี้ครับเพราะว่าเราน่าจะมีน้ำเนินอะไรครับ เจ้าของก็บอกว่าอะไรก็ยังไม่ซื้อครับเพราะ สูบใหญ่ดันน้ำขึ้นมาก็ดันมาก็ ไปแต่นาคนอื่นครับเลย มันไม่ขึ้นมาถึงวิ่งเนินนะครับก็ต้องเอาสูบเล็กมาดันน้ำขึ้นช่วยครับ ลงทุนครั้งเดียวจบเลยครับ สูบก็อยู่ 2,500 สูบ ท่อพญานาค 2,500 นะครับไปซื้ออยู่ราวนี้ เครื่องก็ 1,900 นะครับเฉพาะเครื่องไม่รวมปั๊มนะครับเป็นเรื่องลงขายใน Facebook โอ้เมื่อกี้ขับรถมาก็คนแบกคนสูบเต็มเลยครับ ไม่ได้คนสูบน้ำเลยช่วงนี้ มีคนสูบน้ำนะครับถ้ามันแรงกัน คนหยุดอยู่ไม่ค่อยแต่ของผมมันไม่แต่นาติดคลองนะครับเลยไม่ค่อยได้สูบครับปีนี้ ไม่ได้แทบจะไม่ได้สูบเลย ตอนนี้สูบเสียงสูบว่าผมสูบจับปลา นี่ถ้าเกิดแรงก็อยากจะสูบเหมือนกันนะครับสูบจับปลานะครับเพราะเราสูบเราใหญ่ เกิดน้ำลึกแค่ไหนก็ไม่กลัวเลย นี่ก็มารีวิวให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับเพราะว่ามีคนคอมเมนต์มานะครับว่า น้ำมัน 1 ลิตรได้ถึงชั่วโมงไหมก็ได้สอบถาม เจ้าของเขาแล้วเขาบอกว่าได้ น่าจะชั่วโมงกว่าๆชั่วโมงหน่อยๆนะครับ ไม่น่าใช่ชั่วโมงกว่ามัน3 ลิตรนี่แหละ3 ลิตร5 ชั่วโมงหรือเปล่า โอ้ใช่ลืมไปเมื่อกี้ขอโทษทีนะมัน3 ลิตร5 ชั่วโมงนะครับเพราะถังนี้มันเต็มนี่มัน3 ลิตรเองนะครับ ประมาณ3 ลิตรที่2 ลิตรนี่แหละ ครับเมื่อกี้ขออภัยครับที่พูดผิดนะครับจำไม่ได้ รีบเปิดนู่นไปถ่ายนู่นด้วย รีบไปสตาร์ทนู่น อีกกี่นาทีสตาร์ท
ไม่รู้ดูตะบกดูตะบก
วันนี้สูงกว่าเยอะนะนี่ สูงกว่าเยอะ เก็บมันไปถึงตรงนี้เลยตามไปตรงนี้เอง คนอื่นเขานี่คนละเรื่องเลย
มันก็ไปอยู่
3 ลิตรนะครับได้5 ชั่วโมงครับพูดผิดนะครับก็ขอแก้ในตรงนี้นิดนึงนะครับ เมื่อกี้พูดไปตอนแรกก็พูดผิดนะครับ เราไม่ค่อยรู้นะ3 ลิตร5 ชั่วโมงครับเครื่องนี้ครับเครื่องเบนซิน3 ลิตรได้5 ชั่วโมง ก็คือถังน้อยมันบรรจุได้3 ลิตรนะไอ้ถังเล็กๆเนี่ยถังน้ำมันมันได้ประมาณ3 ลิตรนะครับ สามารถดึงน้ำได้5 ชั่วโมงนะครับติดเครื่องไว้ได้5 ชั่วโมงก็หมดถังเลย ถ้า2ถังก็น้ำมัน150มันจะได้2ถังครับน้ำมัน150 บาทได้2ถัง ก็ประหยัดไปนิดนึงครับดีกว่าเรามาปล่อยให้ข้าวมันตายครับเรามาสูบใส่นี่ก็สดชื่นครับดูครับ ผมไม่ได้สูบก็ประมาณนี้ครับ เวลาข้าวนะครับ นี่คือเขาไม่ได้สูบน้ำใส่นะครับ ก็สูบใหญ่ก็สอบถามแล้วบอกว่าเติมทีละ6 ลิตรครับนะ แกลลอนนะครับแกลลอนน้ำมันเครื่อง เติมน้ำมันทีละ6 ลิตรนะคันโน้นครับไอ เครื่องคูโบต้าเราไอ110แล้วสูบน้ำก็เติมทีละ6 ลิตร แต่ความคิดผมคือยังไงคูโบต้าก็ประหยัดกว่านี้อยู่แล้วนะครับ คูโบต้าจะประหยัดกว่ามันเป็นเครื่องดีเซลนะครับอันนี้เป็นเครื่องเบนซิน เรื่องเบนซินรอบจะจัดกว่านะครับ ทำได้มีผลผลิตได้เยอะแน่นอนครับถ้าทำได้แบบนี้ เรามารอไปพึ่งฟ้าพึ่งฝนไม่ได้แล้วครับ ถึงข้าวจะถูกจะแพงก็ต้อง ทำดีไว้ก่อนนะครับ การทำนาเราก็ไม่รู้ ทำตามมีตามเกิดไปแล้วครับสมัยนี้ เน้นผลผลิตเยอะๆไว้ก่อนนะครับอย่างน้อยข้าวก็กินได้นะครับไม่เหมือนมันเหมือนอะไรนะครับ ข้าวนี่กินได้อยู่แล้วครับไม่ต้องกลัวขายไม่ได้แล้วเก็บไว้นะครับ แล้วก็ขายนิดหน่อยครับจ่ายค่าเกี่ยวค่าไถค่าอะไรไปค่าปุ๋ยค่าอะไร อย่าไปคิดเยอะครับทำนามันก็ต้องลงทุนกันบ้างครับเล็กน้อยครับ แต่ลงทุนของเครื่องจักรนี้ก็ลงทุนครั้งเดียวครับอยู่ยาวเลยครับ แต่มีนาโคกนาเนินก็ลำบากนิดหน่อยนะครับแต่ก็คุ้มที่ได้ผลผลิตมานะครับ แล้วก็หายความสงสัยแล้วนะครับ3 ลิตรได้5 ชั่วโมงนะครับเต็มถังนั่นแหละ3 ลิตรได้5 ชั่วโมงนะครับ ต้องขออภัยครั้งแรกที่พูดไปด้วยว่าได้ลิตรละชั่วโมงไม่ใช่นะครับ3 ลิตร5 ชั่วโมงนะครับ ประหยัดนะครับประหยัดผมถือว่าประหยัดนะ3 ชั่วโมงกับท่อ5หน้า5นะครับ ไม่ใช่หน้า3แบบที่มันเป็นคล้ายสายดูดซ่วมไม่ใช่นะ นี่ท่อหน้า5นะ แต่มันก็ลากหน้า6ไปนะครับมันก็ลากได้ทุกหน้านะครับพูดถึงหน้า8หน้าใดก็ได้หมดเลยครับ อยู่ที่ท่อครับถ้าเกิดท่อมันยาวก็มันก็จะหนักหน่อยครับท่อสั้นๆก็ไม่มีปัญหานะครับมันก็ดึงสบายๆนะครับ อันนี้ถ้าเราทำนาปังนะครับสบายแล้วครับไม่ต้อง ใช้คนศาสตร์นะครับตั้งสูบยิงน้ำเอาเลย แต่มาเสียอย่างเดียวครับเวลาเราดึง มาดึงน้ำลึกๆมันดึงไม่ได้ครับ ดึงที่สูงๆมันดึงไม่ได้ แต่มันเงยปั๊บ ถ้าเครื่องมันเงยขึ้นใช่ไหมครับ มันจะทำให้น้ำมันมันรั่วออกมาตรงฝานะถ้ามันต้องตั้งถังใหม่ พาดูรอบครับน้ำเป็นยังไงครับ ประมาณพื้นที่เกือบ2 ไร่ครับดันน้ำขึ้นมาเกือบ2 ไร่ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราใช้ซิ่งนะครับผม ก็แชร์ประสบการณ์ดีๆให้พี่น้องได้รับชมครับสวัสดีครับ